สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้พาไปชมหน้าบ้าน กับดอกไม้ อันนี้เป็นดอกชวนชม สีขาวสวยๆ น่ารักน่ารัก สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสีเป็นชั้นดอกชั้นๆ สีขาวกับชมพู ส่วนอันนี้เป็นสีชมพูหวานเจี๊ยบเลยค่ะ อันนี้เป็นสีแดง สีแดงดอกชันค่ะ ใบทองก็มี วันนี้พาชมดอกไม้นะคะ คลิปนี้ อันนี้เป็นดอกเล็กน่ารักกระจุ้มกระจิ้มออกฝัก อันนี้จะขยายพันธุ์ อันนี้เป็นต้นโตโคนสวยมาก แล้วก็ลิ้นมังกรแคะค่ะ เศษไม้นี้พี่น้ำเพิ่งตัดตรงเมื่อกี้นี่เอง ลิ้นมังกรแคะ มีสองอย่างค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศดีมากเลย แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวๆแบบนี้ อันนี้ไปตั้งไว้ที่มุมห้องก็ได้ จะจัดใส่กระถางสวยๆ แล้วก็เอาถาดรอง ไม่ต้องเหยาะน้ำเยอะ นี่ เมื่อกี้นี้ก็มาตัดต้นไม้ต้นนี้แหละค่ะ บ่ายปีนขึ้นไปตัด เพิ่งเก็บเสร็จเมื่อกี้นี้ ใบไม้แล้วจะตามมากวาดทีหลัง แล้วจะพาไปชมหลังบ้านนะคะ ค่ะแล้วก็ไปกันเลยค่ะ นี่เป็นโซนหน้าบ้าน ต้องจัดแต่งแล้ว ดอกไม้ก็เหลือไม่เยอะหรอกค่ะ เจอหน้าแล้ง หน้าแล้งก็เลยเหี่ยวแห้ง เหี่ยวแห้ง แห้งเหี่ยวค่ะ ไม่ใช่เหี่ยวแห้ง อันนี้นกน้อย นกน้อยนำโชค ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศ อันนู้นเป็นดอก นั้นสวยหน่อยนึง นะคะ ว่าแล้วไปชมหน้าบ้านหลังบ้านกันเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปหลังบ้านกันเลยค่ะ โอ้วันนี้รถจอด รถไม่ได้ทำงาน วันนี้รถไม่ได้ทำงาน ไปหลังบ้านกันเลยนะคะ โอ้วันนี้ เข็นซาเล้ง นึกว่าจะขับได้สบายสบาย ที่แท้เข็นเอา โอ้ หลังบ้านเดี๋ยวพาไปชมหลังบ้านกันเลยค่ะ นี่พี่น้ำเพิ่งขนจากหน้าบ้านมาหลังบ้าน เอามาไว้ทำฟืนค่ะ จะพามาดูว่าต้นเงาะ ต้นเงาะไม่ไม่อยู่แล้ว ต้นเงาะไม่ค่อยทนแดดค่ะ นี่ค่ะ หลังบ้านพี่น้ำ ส่วนอะโวคาโดก็ พอจะได้อยู่ นี่สมุนไพรค่ะ หม่อน เป็นหม่อนที่ ทานลูกได้เป็นสมุนไพรดีมากเลยค่ะ สมุนไพร ใบของเขาก็ เอามาต้ม เป็นชา ดีมากอันนี้กำลังออกดอกติดผล เยอะเลยค่ะ เยอะมาก นี่อันนี้เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้วเป็นลูกแดงๆเริ่มจะสุกแล้ว หม่อน นี่ทุเรียนทุเรียนไม่ได้รดน้ำ โอ้ จะเป็นตาได้กินลูกป่ะเนาะทุเรียน เดี๋ยวเย็นนี้ต้องปล่อยน้ำสักหน่อย ปล่อยน้ำให้เขาสักหน่อย หลังบ้านหลังบ้าน วันนั้นตะไคร้กอนี้แหละทำเหนียงมดแดงแซ่บแซ่บ พามารับชม มาดูมะม่วงหาวมะนาวโหอ๋อยังไม่ติดดอก มาแล้วก็มาจ๊ะเอ๋โอ้ไปแล้วนี่ พี่น้ำว่าจะพามาดูอันนี้สักหน่อย รังผึ้ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่เขาไม่อยู่แล้ว นี่มาดูใกล้ๆนี่จะพามาดูอะไรของดี มีน้ำหวานเหลือหรือเอ่ย อันรังมันนี่เขาไปทำขี้ผึ้งดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า หลังที่ แม่ผึ้งเขาหนีแล้วนี่เป็น เป็นขี้ผึ้งบริสุทธิ์ เพราะว่า เราไม่ได้ไปแย่งเขามา เขาปล่อยทิ้งไว้ เป็นขี้ผึ้งบริสุทธิ์ดีมากเลยที่คนเฒ่าคนแก่เอาไปทำเป็น ใส่กับใบข้าวเหมาหอมๆสีปาก แล้วก็เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากอะเพราะว่าพี่น้อง <laughs> มาเจอของดีว่าจะพามาตีผึ้งสักหน่อย ไม่ได้ตีละนี่ นี่นี่นี่แม่เขาไปหมดแล้ว มีน้ำหวานเหลืออยู่นะเพิ่งไปไม่นานนี่เอง เหลืออยู่น้ำหวานเหลืออยู่ เดี๋ยวพี่น้ำจะพามา ตัดเอาไป เอาไปให้คนแก่เนาะเขาชอบทำ ชอบทำขี้ผึ้งกัน เจอวันนั้นก็มาดูแล้วนะครั้งหนึ่ง แม่เขายังอยู่ ได้อาทิตย์กว่าๆเองนี่ไปแล้ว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 เจอของดีแล้วหลังบ้าน เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้พี่น้ำจะจัดการเอารังผึ้งอันนี้ไปทำขี้ผึ้งอย่างดีมากเลยค่ะเอาไปให้คนแก่เขาค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะวันนี้คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะเจอของดีแล้วสวัสดีค่ะ